เดี๋ยวฝึกนี้นะครับ การฝึกตอบโต้จากคู่ต่อสู้ต่อยหมัดหน้านะครับ ช้าๆดูช้าๆก็ได้อย่าเร่งมากอย่าเร่งมากข้างหน้ามันหลง ไป ด้วยการก้าวตัดลำตัวหมัดหน้าแล้วตรงฮุก หรือดึงแล้วตรงฮุก อันที่สองอันที่สามนะครับอันที่สามก้าวคอร์สบริเวณหน้าแล้วตรงฮุกนะครับ ดึงตรงฮุก ตัดลำตัวตรงฮุก สวย ไปทางอื่นบ้างอย่ามาทางเดียวทางอื่นบ้างหมุนทางนู้นบ้าง ทางที่ไปทางที่ไปดูดี ครับแบบฝึกนี้นะครับ มวยที่หนึ่งนะครับ โจมตีด้วย1-2นะครับมวยที่สอง ป้องกันตัวหรือโจมตีขณะที่คู่ต่อสู้ ต่อยหมัดหลังทันทีนะครับ ขยับเคลื่อนที่ไป มีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างหมัดโจมตีหมัดหลังอ่ะ มีอะไรบ้างมีบิดอัพฮุกก็มี อัพหมัดหน้าดิอัพฮุกหมัดหน้า อัพหมัดหน้าฮุกหมัดหน้า แล้วตรงหลัง แบบฝึกนี้นะครับโจมตีจาก เวลาคู่ต่อสู้ต่อยหมัดหลังนะครับ ทันที จะมีก้าวเข้าไปตัดลำตัวด้วยหมัดหลัง แล้วฮุกตรงนะครับ มีบิดฮุกนะครับ บิดฮุกหมัดหน้า หาคู่ต่อสู้ต่อยหมัดหลัง มีก้าวคอสหมัดหลังนะครับ คอสหมัดหลังดิก้าวคอสหลังเลยหมัดหลังมาก้าวคอสหมัดหลัง โจมตีจากหมัดหลังนะครับ ขยับหน่อยขึ้นที่หน่อย แบบฝึกนี้นะครับมวยที่หนึ่งแย็บ แล้วมวยที่สองต่อย1-2แล้วมวยที่หนึ่งกลับมาเป็นฝ่ายรุกด้วยการดึง ไปทางซ้ายแล้วก็ตรงซ้ายฮุกขวา หรือเรียกว่าซ้ายดึงซ้ายนะครับ แย็บซ้ายดึงซ้ายนะครับ ขยับขยับ ดีมากเบนดีมากสวยสวย ดีขึ้นดีขึ้น หลังจากที่เขา พักร่างกายมาประมาณ5 วันนะครับ เพราะว่า เป็นอะไรวะเจ็บคอ เป็นโควิดไม่ใช่ เป็นโคโยตี้ นะอีเบน มวยสากลนี้มี2 คนนะฮะลูกสาว2 คน ลูกสาวหล่อทั้ง2 คน อกหักมาแล้วนะครับไม่เข็ดไม่จำสักที มองเขา